สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมหนุ่มก๊อตแซนสยามนะครับมาอีกแล้วนะครับที่อำเภอท่าปา จังหวัดอุตรดิตถ์ สวัสดีครับคุณอ่าเรียกคุณป้าแล้วกันเนาะคุณป้าสวัสดีครับคุณป้าชื่ออะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณป้าชื่อจันเป็งเขื่อนจะนะค่ะ
จันเต็งเขื่อนจนะนะครับอยู่บ้าน
บ้านเลขที่ร้อยแปดสิบหมู่แปด
ครับ
อำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับผมคุณป้าอายุกี่ปีแล้วครับปีนี้
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
ห้าสิบเจ็ดปีนะครับคุณป้าทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ไม่มีงานทำมาเลี้ยงหลาน
อ่าเลี้ยงหลานนะครับไม่เป็นไรก็คุณป้าเป็นโรคอะไรครับโรคประจำตัว
ปวดหัวเข่าค่ะ
เป็นโรคข้อหัวเข่า
โรคข้อโรคปวดหัวเข่า
อืมอาการเป็นยังไงครับ
ก็ มันปวด มันลุกไม่ค่อยจะไหว
อืม
งานก็ไม่ได้ทำแต่มันไม่รู้มันเป็นอะไรปวดเข่าปวดขาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ก็เลยซื้อยานี่ไปกิน
อืมน้ำมังคุดแซนสยาม
น้ำมังคุดแสนสยามไปกิน
ครับ
ก็กินได้แค่หกขวด
อืม
ไม่ได้กินตอนเช้านะคะ กินตอนเย็นอย่างเดียวก่อนเข้านอน
อืม
เพราะเอาเวลานี้
แล้ว
ไปใช้ตอนกลางวันเยอะ
อ๋อจริงตื่นนอนมาก็ดื่มได้
ค่ะ
นะครับไม่จำเป็นต้องดื่มกลางคืนตอนเดียว
ต้องดื่มตอนกลางคืนหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วทุกครั้งเลย
อืม
มื้อเช้านะสำคัญนะครับ
นะครับ
ต้องทานมื้อเช้ามื้อแรก
เช้า ต้องก่อนอาหารนะครับให้ท้องว่างๆนะครับร่างกายเราจะดูดซึมได้ดีดูดซับได้ดี นะครับ แล้วอาการเป็นไงบ้างครับหลังจากดื่มน้ำมังคุดไปแล้ว
ก็หายปวดขึ้นมา ไอ้ที่ น่องขามันปวดขึ้นมาก็หายปวดก็เออ คงจะช่วยได้ก็เลยกินประจำ
ครับ อืม
ระบบลำไส้เป็นอะไรไหม
อืม
เกี่ยวกับระบบลำไส้ไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นไม่เป็น
นี่เลี้ยงหลานหลานอายุกี่ขวบแล้วครับ
สิบเดือนค่ะ
สิบเดือนเพิ่งได้สิบเดือนโอ้ยังเป็นเด็กทารกอยู่เลยนะครับ
กำลังน่าเลี้ยง
เออ
น่ารัก
นะฮะ นี่
มีอะไรจะฝากบอกไหม
มีอะไรจะฝากบอกคุณผู้ฟังไหมครับว่า อ่าถ้าคุณผู้ฟังท่านใดเป็นอาการเดียวกันเนี้ยนะฮะ
ก็ขอบอกคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ถ้าพูดถึงว่าเจ็บปวดอย่างนี้ก็ต้องหาแซนสยามมารับประทานเข้าเดี๋ยวก็มันจะหายขึ้น
ครับ
ถ้าไม่หาย ก็อยู่ที่ที่โรคของเราต้องไปหาหมอประจำ
ครับ อืม หาหมอแล้วก็เสียเงินอีกเนาะ
ค่ะ
อืม
ไหนๆได้เสียเงิน ซื้อแซนสยามก็ได้
ครับ
แต่มันก็แพงหน่อยแต่ก็คุ้มค่า
ครับ ราคาเพียงขวดละ สามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ
สามร้อยเจ็ดสิบบาท
สามขวด หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับ
สามขวดหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ
นะฮะแฟนพันธุ์แท้นะเนี่ย รู้จักราคานะยังไงก็วันนี้บริษัทแซนสยามขอขอบคุณคุณป้านะครับ
ค่ะ
ที่ให้แซนสยามได้เดินทางมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ดีค่ะ